นะฮะ
พี่พุทธชัย
พี่พุทธนะฮะ
และน้องมูลเดอะสตาร์
คุณมูลนะฮะ คุณมูลเดอะสตาร์นะฮะ ลงมาแล้วนะฮะ แฟนคลับรออยู่เลยนะฮะอันนี้คือหกทีมหกคนตัวจริงนะฮะของทีมสีน้ำเงินนะแต่ว่าก็ต้องไปดู
เอ๊ เดี๋ยวสีฟ้าตัวสำรองได้ลงเดี๋ยวสีฟ้าเดี๋ยวเจอทีมผมและทีมสีชมพูของผมนะครับประกอบไปด้วยออนเดอร์สตาร์ รถอัครนัทเป็นเอวนัทมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราพากสองคนคงไม่พอนะครับเดี๋ยวเราขอโอ๊ยไปนู่นแล้ว
นะครับ ให้พักภาพนะฮะ
ประจำ position แล้วนะ
เดี๋ยวตอนนี้ขอป้องกันภาคให้เลโอกุลเนี่ยแล้วก็พี่เต้นกิรติต่อเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับเรานะครับสวัสดีคุณสาธิตครับผม
สวัสดีครับ ผมสาธิตครับ
เรากำลังเข้าสู่บรรยากาศนะครับการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษนะครับ ระหว่างสีฟ้าและสีเขียวม้ากับตีกอล์ฟสองอย่างนะครับ
ครับ โอ้โห โอ้
บางทีก็เป็นม้าอิเล็กทรอนิกส์ครับ
<laughs> คนละแบบแล้วนะครับเอาละ
กองเชียร์สีฟ้าขอเสียงหน่อยครับ คุณเลวครับ
อะไรครับ
สีฟ้าไปแล้วให้คุณพูดถึงสีชมพูหน่อยครับ
สีชมพูนี่ผมรู้จักดีนะครับสองกองหน้านะครับนำทีมโดยเป๊กเปรมนัสและน็อตอัครนัทนี่คือตัวบอลโรงเรียนเลย เออนะครับส่วนตัวบอลโรงแรมนะครับ